สวัสดีค่ะทุกคนเยนะคะ จากช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์ค่ะ เพื่อนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ก็วันนี้นะคะเอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวยื่น Resident ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นการยื่น Resident ตัวพิเศษสำหรับคนที่อาศัยอยู่นิวซีแลนด์ครบ สาม ปีหรือมากกว่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีคุณสมบัติอื่นๆด้วยที่เขาได้กำหนดที่เขาได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งเอเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปย้อนดูรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูแล้ว เอ๊ะ การยื่นตัวนี้เป็นการยื่นแบบไหนหรอ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ Resident Visa สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะคะ เขาเปิดให้ยื่นไปแล้วเมื่อรอบแรกนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งธันวาปีที่แล้วนะคะ และสามารถยื่นได้อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบที่สองนี่ก็คือเริ่มวันที่หนึ่งมีนานี้ที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนการยื่นสามารถยื่นได้จนถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเตรียมเอกสารไปถึงไหนกันแล้วคะ คงจะเตรียมยื่นกันวันที่หนึ่งมีนานี้ที่จะถึงนี้กันทุกคนเลยใช่ไหมคะ วันนี้เอจะมาอัปเดต รายละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะยื่น Resident วันที่หนึ่งมีนานี้นะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เขาเปิดให้ยื่นแบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะยังไม่สามารถที่จะยื่นเป็นแบบ paper ได้นะ ส่วนการยื่นแบบ paper นี่ในอนาคตก็อาจจะมีเปิดให้ยื่นหรือเปล่านี่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ส่วนการยื่นเอกสารในออนไลน์นี่ทำทำยังไงใช่ไหมคะ เขาเปิดให้ยื่นแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะต้องเตรียมเอกสาร สแกนเอกสารเตรียมไว้นะคะ เป็นไฟล์เตรียมไว้ตามไฟล์ที่เขากำหนดนะคะ เพราะเวลาที่เขาเปิดระบบให้ยื่น เพื่อที่จะได้โหลดเข้าไปในระบบของ Immigration นะคะ สามารถที่จะยื่นได้รวดเร็วแล้วก็ถูกต้อง เมื่อเอกสารทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยครบถ้วน แล้วก็เตรียมโหลดเป็นไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมพร้อมในการที่จะโหลดอ่า เวลาเขาเปิดระบบออนไลน์ได้นะ ส่วนระบบออนไลน์เขาจะเปิดให้ยื่นสมัครได้วันที่หนึ่งมีนาในเวลา สิบโมงเช้าของนิวซีแลนด์นะคะ การสมัครในรอบนี้นะคะ เมื่อมีการสมัครเข้าไปแล้ว เอกสารของเราจะเข้าไปอยู่ในระบบ จนถึงสิ้นเดือนมีนานะคะ เขาถึงจะมีการดำเนินการกับเอกสารของผู้สมัครนะคะ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้เราจะยื่นไปตั้งแต่ต้นเดือนใช่ไหม เอกสารของเรายังไม่ได้มีการถูกดำเนินการใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะถึงสิ้นเดือนของมีนานะคะ การพิจารณาวีซ่าจะเริ่มดำเนินการหลังจากสิ้นเดือนมีนาเป็นต้นไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เกี่ยวกับการยื่นวีซ่าของเราเข้าไปสำหรับคนที่เตรียมยื่นวันที่หนึ่งมีนานี่คิดว่าเฮ้ยถ้าเรารีบยื่นวันที่หนึ่งคิวแรกๆเลยเนี่ย เราอาจจะได้ได้รับการพิจารณาก่อนถูกไหมคนที่ยื่นเข้าไป ไม่ว่าจะเร็วหรือจะช้าหรือลำดับที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะ เขาไม่ได้ยึดตามลำดับวันเวลาที่เรายื่นนะคะ ตามข้อมูลนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้า ถึงแม้คุณจะยื่นเข้าไปก่อนเพื่อนก่อนใครๆนะคะ ก็ไม่ได้เป็นผลเกี่ยวกับการสมัคร เพราะว่าเขาจะดูเขาจะเลือกพิจารณาคนที่มีวีซ่าที่กำลังใกล้จะหมดอายุก่อนนะคะ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้เราจะยื่นเข้าไปเป็นคนแรกๆอันดับแรกๆนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้รับการพิจารณาเป็นคนแรกๆนะคะ เขาจะเลือก ผู้สมัครที่มีวีซ่าอยู่ณปัจจุบันเนี่ยซึ่งกำลังใกล้ที่จะหมดอายุก่อนนะ ก็คือไม่ไม่เพื่อนๆไม่ต้องรีบต้องร้อนในการยื่นนะคะ ก็คือเตรียมเอกสารให้ครบ เตรียมพร้อมในการที่เราจะโหลดเข้าไป และสำหรับใครที่วีซ่ากำลังใกล้จะหมดอายุนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รับการพิจารณาว่า คุณได้รับ Resident นะ จะต้องมีการยื่นวีซ่าชั่วคราวก่อนนะคะ วีซ่าชั่วคราวนี่ก็คือวีซ่าที่ได้ อยู่ในนิวซีแลนด์ชั่วคราวนะ เพราะว่าถ้าวีซ่าเราหมดอายุแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะอยู่ในนิวซีแลนด์ต่อได้นะคะ ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ ก็ ในตรงนี้นะคะ จะต้องมีการขอวีซ่า ชั่วคราวเข้าไปก่อน ให้เอก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องยื่นขอไปเองหรือ ทาง Immigration ก็ให้เลยนะ เพราะว่าข้อมูลบางที่เขาก็บอกว่าจะต้องยื่นเข้าไปเอง บางข้อมูลก็บอกว่า Immigration จะให้มาเลย เดี๋ยวถ้ายังไงมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมเอจะมาอัปเดตให้ฟังกัน ครั้งต่อไปนะคะ แล้วสำหรับการยื่นเอกสารแบบออนไลน์นี้นะคะ ถ้าเขาเปิดให้ยื่นวันที่หนึ่งนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกรอก รายละเอียดเข้าไปสมัครก่อนได้นะคะ ถึงแม้ว่า เอกสารของเรายังโหลดเข้าไปไม่ครบนะคะ ก็สามารถกลับมาทำมาโหลดเอกสารเพิ่มเติมใส่เข้าไปได้ พอเอกสารเราครบรายละเอียดเราครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะกดเสร็จสิ้นนะคะพอกดเสร็จสิ้นตัวนี้มันก็จะส่งไปในระบบของ Immigration เลย เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งรีบกด submit ไปนะคะ เพราะว่าถ้าเอกสารเรายังไม่ครบ เราก็สามารถที่จะกลับเข้ามา นำเอกสารเข้ามาเติมให้จนครบ เราต้องเช็คเอกสารให้ครบก่อนนะคะ เลขตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ คือหนังสือเดินทางพาสปอร์ตของเรานะคะ เราต้องเช็คให้ดีนะว่า ในช่วงที่เรา กำลังจะยื่นสมัคร Resident สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้พาสปอร์ตของเรา หมดอายุหรือเปล่านะคะ ถ้าหมดอายุนี่คือใช้ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆต้องไปตรวจที่พาสปอร์ตดูก่อนนะคะว่าหมดอายุหรือเปล่านะคะ และเมื่อสมัครใบสมัครของเราเข้าไปแล้ว กด เรียบร้อยแล้วในการส่งสมัครไปแล้วนะคะ ทาง Immigration เขาก็จะหักเงินของเรานะคะ ตามรายรายละเอียดบัตรที่ให้ไว้ ตามรายละเอียดบัตรของเราที่เราได้กรอกเข้าไปในระบบนะคะ และจะได้รับใบเสร็จก็ต่อเมื่อ Immigration มีการดำเนินการกับใบสมัครของเราแล้วนะคะ และการสมัครนี้จะต้องใช้บัตรเครดิตนะคะ ในการสมัครหรือบัตร Mastercard ถ้าเป็นบัตร เอ ที เอ็ม บัตร บัตร เอ ที เอ็ม ธรรมดา บัตร EFTPOS ธรรมดานี่น่าจะ เอคิดว่าไม่สามารถที่ใช้ได้นะเพราะว่าตั้งแต่ที่เอทำวีซ่ามานะคะ ยื่นวีซ่ามา เอจะใช้บัตรเครดิตตลอดนะคะ เพื่อนๆต้องต้องเตรียมเลขบัตรบัตรที่ไม่หมดอายุด้วยนะคะ เราจะกรอกรายละเอียดหน้าบัตรนี้ลงไปนะคะก็จะให้กรอก เลข เลขของบัตรนะคะ ชื่อชื่อหน้าบัตรนะคะ วันหมดอายุหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีเลขเลขที่อยู่หลังบัตรสามตัวที่อยู่หลังบัตรเป็นเลขอ่า security นะคะ ตัวนี้ถ้าเราไม่กรอกเข้าไปเขาก็จะหักเงินของเราไม่ได้นะคะ ตัวนี้ต้องเพื่อนๆเตรียมบัตรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเมื่อเราสมัครเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย Immigration ถ้าเขาได้รับใบสมัครของเราแล้วเนี่ย แล้วเขาก็กำลังจะดำเนินการในใบสมัครของเรา เขาจะส่งอีเมลมาถึงเรานะคะ ให้เราทราบว่า ตอนนี้ Immigration ได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในในระหว่างพิจารณานะคะ ส่วนถ้าเอกสารที่ Immigration ต้องการเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะส่งอ่าบอกเข้ามาในอีเมลของเรานะคะ ว่าเขาจะต้องการอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ตามข้อมูลที่เอเห็นมานะคะ เขาบอกว่า ถ้าคุณยังไม่มีใบ ตรวจโรคนะคะ ก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เข้าไปในใบสมัครนะคะ ถ้า Immigration ต้องการนะคะ ก็จะขอมาภายหลังนะ แล้วก็ใบตำรวจก็เช่นกันนะคะ เช่นเดียวกันนะ ถ้ายังไม่มีก็ยังไม่ต้องโหลดเข้าไปจนกว่า ถ้า Immigration เขาต้องการก็เขาก็จะขอมาอีกทีหนึ่งนะคะ แต่โดยปกติแล้วที่เคยทำวีซ่ามานะคะ ที่อยู่นิวซีแลนด์มา สิบ ปีนี้นะคะ ก็คือถ้าเราครบ ถ้าวีซ่าปกติวีซ่าจะได้รับ สาม ปีครั้งใช่ไหมคะ แล้วก็การตรวจโรคหรือใบตำรวจเนี่ย มันจะอยู่กับเราประมาณ สาม ปี ก็คือพอครบ สาม ปี ครบ สาม ปีวีซ่าเราหมดใช่ไหมคะ วีซ่าเรามี สาม ปี จะต้องยื่นใหม่ต่อใหม่เนี่ย เราก็จะต้องไป ตรวจโรค ไปทำใบตำรวจ ทุก สาม ปีนะคะ ก็คือเหมือนกับมันมันตรงกับวีซ่ามันก็หมด สาม ปี เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปเราก็จะต้องมีการ ตรวจโรคทำใบตำรวจใหม่เช่นกันนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการ ให้เราทำแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับใครที่มีวีซ่า สาม ปีนะ แล้วกำลังจะหมดเนี่ย เอคิดว่าไปตรวจเตรียมไว้ก็ดีนะคะ ตรวจโรคเตรียมไว้ก็ดี เพราะจะได้ไม่ล่าช้านะช่วงเนี้ย คิวของการตรวจโรคนะคะก็ค่อนข้างแน่นนะ เพราะว่าคนที่จะยื่นสมัคร Resident ตัวนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองอ่ะ เคยตรวจมาแล้ว สาม ปีที่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เอคิดว่าให้ไปตรวจไว้จะดีกว่านะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ สุดท้ายนะคะ ระยะเวลาในการพิจารณาใบสมัครของเรา ตามข้อมูลที่เขาแจ้งมานะคะของ Immigration นะ คาดว่าใบสมัครส่วนใหญ่จะใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ย สิบสอง เดือน ไม่เกิน สิบสอง เดือนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ปี หรืออาจจะมากกว่า หนึ่ง ปีนี่เอไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขาได้มีการแจ้งออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะพิจารณาแค่ สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีเท่านั้นนะคะ จะพยายามไม่ให้เกิน หนึ่ง ปี ก็ถือว่า ก็ไม่นานจนเกินไปนะคะ ทุกคนก็ สามารถที่จะรอได้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงโควิดที่ผ่านมา สอง ปีนี้หลายๆคนน่ะก็คงไม่ได้กลับประเทศไทยเลยก็ ถ้าอยากจะกลับเนี่ยก็คงต้องรอตัวนี้ออกก่อนนะคะ ผลตัวนี้ผลอนุมัติตัวนี้ออกก่อนว่าเราได้ Resident หรือเปล่านะคะ ก็คือตามข้อมูลที่เอทราบมานะคะ ก็คือถ้าใครอยากจะออกนอกประเทศ ถ้าใครอยู่นิวซีแลนด์นะแล้วอยากจะออกอยากจะกลับไปประเทศไทยกลับได้นะคะ แต่ว่าในช่วงการพิจารณาเนี่ย ถ้าเรามีการออกนอกประเทศเขาจะหยุดการพิจารณา หยุดการพิจารณาเลยนะคะ จนกว่า เราจะกลับ เข้ามาในนิวซีแลนด์เขาถึงจะมีการเริ่มดำเนินการพิจารณาต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ มีธุระนะ มีธุระต้องกลับประเทศไทยหรือว่ามีความจำเป็นที่ต้องกลับก็สามารถกลับได้นะคะ แต่ว่าใบสมัครของคุณจะหยุดการพิจารณาเลยนะคะ จนกว่าคุณจะกลับเข้ามาในนิวซีแลนด์ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งออกดีกว่านะคะ รอผลการพิจารณาให้มันออกก่อนดีกว่า เราจะได้แบบโล่งใจสบายใจในระดับหนึ่งนะคะ แล้วพอเราได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้กลับประเทศไทยไปหาครอบครัวของเราอย่าง happy มีความสุขไม่ต้องพะว้าพะวงห่วงหน้าห่วงหลังเนาะสำหรับวันนี้นะคะเอมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะยื่น Resident สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ซึ่งซึ่งเขาจะเปิดให้ยื่น ซึ่งเขาจะเปิดให้ยื่นวันที่ หนึ่ง มีนานี้แล้วนะคะ ก็อีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะเตรียมเอกสารเตรียมตัวที่จะยื่นกันเป็นคนแรกๆอะไรอย่างนี้เลย คิดว่า จะได้มีการพิจารณาเป็นอันดับต้นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าตามข่าว เขาบอกมาว่าเขาไม่ได้พิจารณาตามลำดับในการยื่นเข้าไป เขาจะพิจารณาตามคนที่มีวีซ่าที่กำลังใกล้จะหมดอายุนะ ส่วนใครที่มีวีซ่าเหลือเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะได้รับการพิจารณาหลังๆนะคะ มันก็ไม่ยุติธรรมเนาะ เอคิดว่า ใครยื่นก่อนก็น่าจะได้รับการพิจารณาก่อนถูกไหม แต่ว่ากลับกลายเป็นว่า เขาจะให้คนที่วีซ่ากำลังจะหมดก่อนอะแล้วคนที่แบบ เอกสารครบยื่นเข้าไปอันดับแรกๆนี่ก็คงจะแบบ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับใน กฎของเขามาตรการในการพิจารณาของเขานะคะ ก็เอาเป็นว่า เอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สามารถที่จะ ยื่นเอกสารครบ ยื่นเข้าไปได้ทันเวลานะคะ แล้วก็ ขอให้มีข่าวดีกับทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนได้รับ อนุมัติวีซ่าตัวนี้กันทุกคนเลย ได้รับ Resident ได้เป็นพลเมืองของประเทศนิวซีแลนด์ คนนิวซีแลนด์กันทุกๆคนเลยนะคะ ตัวเอก็ตัวเอกับแฟนก็ยื่นเหมือนกันนะ ก็ คอยลุ้นกันอยู่ ลุ้นกับทุกๆคน แล้วก็ลุ้น เอาใจช่วยทุกคนนะว่าขอให้ได้แล้วกัน เพราะว่าเอเข้าใจว่าคนที่ทำงานอยู่ในนิวซีแลนด์เนี่ย บางคนเนี่ย พยายามที่จะยื่น Resident เนี่ยมานานมาหลายครั้งนะ ก็อาจจะมีอุปสรรคมากมาย ไม่สามารถที่ยื่นได้นะ อย่างตัวเอกับแฟนก็พยายามหลายๆครั้งเลย เสียเงินมากมา มาหลายครั้งมากๆ แต่ว่า ก็ติดอุปสรรคแหละ ไม่ได้ยื่นไม่ได้สักทีนะ จนอยู่มาจน อยู่มันครบสิบกว่าปีแล้วนะคะ พอมี พอมีวีซ่าตัวนี้ประกาศออกมาว่า เขาให้อ่ะเหมือนกับ เหมือนกับเหมือนกับแจกอะค่ะ แจก Resident เลยแบบดีใจกันมากๆเลยแล้วมันโล่งอกไปเลยเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะยื่นอะไรขอ Resident ได้แน่นอน เพราะว่าเขาเขาเอาภาษา ไอ เอล ถึง หกจุดห้า เลยนะ ถ้าเป็นการยื่น Resident ตัวปกตินะคะ ก็รู้สึกโล่งใจกันมากๆเลย โล่งใจมากที่แบบ เราน่าจะมีสิทธิ์ที่จะได้แหละ เพราะว่าเราอ่ะก็อยู่มาสิบปีแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยู่ครบสามปีขึ้นเนี่ยก็สามารถยื่นได้ ส่วนหลายๆคนที่อยู่มากกว่าสามปีเนี่ย เอคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะได้กันแทบทุกคนแหละ เพราะว่าคนที่อยู่ครบสามปีเนี่ยก็เยอะนะ ก็เป็นว่าเอาใจช่วยนะคะ สู้ๆกันนะ แล้วก็รอฟังข่าวดีกันเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ เอฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ แล้วเอจะมาทำคลิปอัปเดตต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะ ส่วนวันนี้เอไปก่อนนะคะ เราฟังข่าวดีกันค่ะ โชคดีกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย